จ้าสาธุก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจง อ่าได้เลขคุณยายไปแล้วก็ให้ถูกให้มีโชคมีลาภได้กินได้ใช้จ้าขอให้ทุกท่านรวยๆนะคะ
สาธุ
ก็ฝันเห็นแต่คุณยายจ้าก็ฝันเห็นว่ายายมีดีใจมากเลยค่ะ
ยายมีบ้างไหมฮะ อ๋อเมื่อ
ที่ได้มาอยู่กับแม่สถาพรอ่ะจ้ะ
เมื่อวันพระ
จ้ะ
เมื่อวันพระ
วันพระวันพระท่านก็ไปปฏิบัติธรรม
อืม
จ้ะว่ายังไง
คุณป้า ปล่อยเลขถูกมากี่งวดแล้วครับเนี่ยเอาง่ายๆ
ก็ถูกทุกงวดนะคะงวดนี้งวดที่สามสิบสี่ค่ะ
ถูกทุกงวดนะครับ
โอ้
งวดที่สามสิบ
ห้า
งวดที่สามสิบ
สี่
บาทสิบบาทก็ดีใจนะ
สี่
เอ้านะครับ
คะ ก็ถูกอ่ะ
สวัสดีนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่อง khunmickchannel นับเลขเด็ดพารวยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับคุณป้าสถาพรนะครับ วันนี้คุณป้าสถาพรนะครับ จะให้เลขเด็ดนะครับ ตัวเลขที่ป้าสถาพรได้นะครับผมเป็นสามตัวสองตัวเน้น
หนูก็ไปเลือกลอตเตอรี่มาดู
ตอนนี้ก็คือคุณป้าสถาพรนะครับจะปล่อยเลขเด็ดนะครับผมหลังจากที่
ห้าศูนย์หนึ่งหกศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่ง ได้ห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งใบ
งวดที่ผ่านมานะครับผมคุณป้าสถาพรให้เลขเด็ด
พอได้ซื้อของไปวัดทำบุญให้คุณยาย
เข้ามาแล้วครับเข้ามาอย่างต่อเนื่องยาว
เต็มเต็มสาม ตัวเลยนะคะ
ครับ
จ้ะเลขคุณยายมี
ยายมี
แปดสองแปด
อืม
เลขคุณยายมี
เลขคุณยายมี
จุดหัวหมู
อืม
แปดสองแปด แล้วเลขเทวดาน้อย อ่าเจ็ดสามเจ็ด
เจ็ดสามเจ็ด
จ้ะ
เลขหาบอีกแล้ว
จ้ะแล้วเลขต้นกล้วยออกลูกกลางต้นสี่ สองก็ไม่สองสี่สอง
ต้นกล้วยตรงไหนครับ
อยู่ในนั้นแหละในศูนย์ปฏิบัติธรรมนั่นแหละก็ฝันเห็นแต่คุณยายจ้ะก็ฝันเห็นว่ายายมีดีใจมากเลยค่ะ
โอ้อยู่อยู่ในศูนย์ ยายมีบ้างไหมฮะ อ๋อเมื่อ
ที่ได้มาอยู่กับแม่สถาพรอ่ะจ้ะ
เมื่อวันพระ
จ้ะ
เมื่อวันพระ
วันพระวันพระท่านก็ไปปฏิบัติธรรม
อืม
พระก็ไปปฏิบัติธรรมอยู่วัด
ครับเข้าพรรษาแล้วยายมีก็ไปปฏิบัติธรรมอยู่วัดนะ
จ้ะ
อืม
ท่านอยู่นู่นท่านไม่รู้ภาษาสวย
ครับ
จ้าก็เลยมาอยู่
ท่านคุยสวยบ่เป็น
จ้ะแต่ก็ไปเพราะต้องไปอยู่กับตาเซ
ครับ
จ้ะ ต้องไปอยู่กับตาเซแล้ว อ่า เวลาเนี่ยมาแล้วเนี่ยคุณลุง
อืมยายมีเริ่มเข้ามาแล้ว
เรื่องยืเริ่มเข้าแล้ว
สิบหกเนาะ
ครับ
สิบหก สอเสือ
ครับ
มีนะครับ
จ้าคุยกับ
เยมี่เหรอ
ยายมีเข้ามา
ยายมี่
โอ้ย
โอ
แล้ว
เนาะ ว่าจะอ๋อมีหน้าทำไมถึงรู้เกี่ยวกับ
้
จ้ะ
โอ
มีคุณพ่อชื่อรว
นั่นแหละ
้
ย
จ้าคุณพ่อของยายมีเนี่ยชื่อตารวยแล้วท่านแก่แล้วอายุ
ครับ อืม
อ๋อ
เก้าสิบกว่าแล้ว
อืม
ยายมีบอกว่าไอ้หนูยายจะเอาพ่อยายไปเลี้ยงด้วยได้ไหมไปอยู่กับยาย ยายก็เลยบอกแกว่าแม่ก็เลยบอกแกมาได้เลยคุณยาย
อืม
<laughs> จ้ะ ใจดีทั้งพ่อทั้งลูกเลยยายมีจ้ะ
ไม่มี
ยายมีมีลูกกี่คนแล้วครับตอนนี้
อ่าอันนี้อันนี้ไม่ทราบค่ะเพราะว่าจ้ะ
ไม่ทราบ อืม
รู้แต่ว่าพ่อพ่อยายมีชื่อตารวย
ตารวย
แล้วยายมีก็ดูแลพ่อ
ครับ
จ้ะ
อืม
<laughs>
อืม
อยู่เดินโกะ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 
อืม
ถือไม้เท้าเดินอย่างนี้
ครับ
ยายจะเอาพ่อยายมาเลี้ยงได้ไหมยายจะมาอยู่กับอ่าแม่ก็บอกยายว่าได้เลยยายค่ะ <laughs>
ตารวยนี่ตอนนี้แกยัง
จะ
มีชีวิตอยู่ไหมหรือว่า
ไม่ไม่ตายแล้วค่ะ
ตายแล้ว
ตายนานแล้ว
อ๋อ
แต่ตารวยเป็นพ่อยายมีจ้ะ
อืม
จ้ะเลยแม่คิดว่าเอ๊ะเราจะไปแม่ถึงถึงแยกมาตรงนี้เพราะมันสงบนะตายายจะได้อยู่เงียบๆจ้ะ
จะได้นั่งสมาธิ
ถ้ามีโชคมีลาภงวดนี้ก็จะทำที่ให้คุณยายคุณตา
ครับ
ตาทวดตาทวดค่ะคุณยายมีจ้ะ <laughs> ท่านอายุเยอะแล้วตาทวดน่ะแปดสิบเก้าสิบแล้วแหละจ้ะ
ครับ อืม
รถชนตาย
อืม
ตายทั้งตาเซทั้งยายมีตาจัน
อืม อืม
ตาจันเขาเป็นเจ้าของที่ตรงนั้นแต่เขาก็ตายแล้ว
อืม แล้วยังไงถึงยายมีได้มาอยู่กับป้าครับ
แล้วทีนี้ป้าก็ไปเซ่นไหว้ทุกงวดทุกงวดงวดที่สามสิบที่เขาทุบศาลนะคะแล้วก็แล้วก็ไปจุดธูปไหว้ท่านแล้วท่านก็ให้เลขศูนย์สามศูนย์
อ่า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  อืม
แล้วเลขก็ออกสามศูนย์แล้วแล้วตอนที่เขาทุบศาลแกมาเข้าฝันป้าอีหนูอีหนูเขาตีบ้านยายพังเละเทะหมดเลยให้ยายอยู่กับหนูนะยายไม่ไปอยู่บ้านนู้นแล้วเขาตีบ้านยายเตะเละเทะสองครั้งแล้วแกบอก
ครับครับ อืม อืม อ๋อ
จ้ะพอตอนเช้าประมาณเจ็ดโมงอ่าคนที่นู่นโทรมาพี่พี่จะมาไหมนี่เขาตีบ้านตาบ้านยายพังเละเทะหมดเลยบอก
อืม อืม
แม่ก็บอกว่าไปจ้ะพอไปนั่นแหละไปจุดธูปได้ศูนย์สามศูนย์เลขออกสามศูนย์
แต่ปกติแม่ไปโน่นตลอดเลยใช่ไหม
ไปตลอดทุกวันพระจ้ะ
ไปตลอดทุก
อืม
สามสิบงวดงวดที่สามสิบออกสามศูนย์
วันพระ
ครับครับครับ
อ๋อคือแม่ไปโน่นตลอดสามสิบงวดนี่คือเข้าตลอดทุกงวดเลย
ไปตลอด ไม่ไม่แต่ยายมีไม่เคยมาเข้าแม่เพิ่งมาเข้าไอ้ตอนที่โดนเขาตีบ้านนั่นแหละ
อืม
แล้วก็เข้าเลยตลอดเลยพอถ้าเชิญท่านมาท่านก็มาเราเตรียมของอะไรเนาะ
ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ได้โชคลาภจากป้าสถาพรนะครับผมในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้ทุกๆท่านทุกๆคนนะครับผมเพราะว่าคุณป้าให้โชคนะครับ แม่นมาแล้ว สามสิบสี่ งวดติดนะครับผมป้าสถาพรนะครับ ให้โชคลาภนะครับ เข้ามาแล้ว สามสิบสี่ งวดติดนะครับ
เอาอันนี้เลขยายมีค่ะแปดสองแปดหัวหมู
แปดสองแปดเลขยายมี
ครับ
ครับ
จะไหว้หัวหมูให้คุณยาย
แล้วก็
ครับ
อืม
จะอันนี้เลขเทวดาน้อยเทวดาน้อยเขาจะกินแต่ผลไม้วันหลัง
เทวดาน้อยคือเจ็ดสามเจ็ด
YouTube มาก็มาทำบุญจะ
อืม
ทำบุญ
ครับ
ด้วยก็ได้นะคะ
ครับ
เราเราจะทานก๋วยเตี๋ยวเราต้องจ่ายเงินเลยเนาะเราก็ทำบุญกับคุณยายกับเทวดาน้อยเผื่อเราได้โชคได้ลาภนะ
ครับ
อืม
ลูกนะ
ครับ
เจ็ดห้า
จ้ะเจ็ดห้าเลขปู่เทพ
ปู่เทพอ่า
ครับ
สองสาม
ย้ำแล้วย้ำอีกอย่าทิ้งนะลูก
อืม
สองสามนี่เลขในท้องเต่าปู่
เต่า
อืม
เทพเอาไปปล่อย
อื
จ้ะ
อ๋อ
สองสาม
มสองสามมาจากเต่านะครับ
วันนั้นเห็น
อ๋อเลขต้นกล้วย
นั่น
อืม
ต้นกล้วยออกลูกกลางต้น
ลืมเลขสำคัญอีก
โอ้
ต้นกล้วยออกลูกกลางต้น
โอ้โ
จ้า
สอง
ห
นี่
สองสี่
สองสี่
สอง
อ้าว
สอง
สอง
เว้ย
โอ
เอาเลขหาบ
เฮเลยอาจารย์ป้อมบอกเฮเลย
้
เนี่ย
สองสี่สองเลขต้นกล้วย
สองสี่สอง
ต้นกล้วย
ต้นกล้วย
อาจารย์
ออกลูก
ออก
ป้อมบอกเฮ
กลาง
กลางต้นน่ะ
เลยครับ
อืม
จ้า
ค่ะสองสี่สองค่ะ
โอ
นี่
้
ต้นกล้วยออกกลางต้นอ้าว
สองสี่สอง
สองสี่
เข้าทาง
เลข
สองเลขต้น
ป้อมแล้ว
ตรงของอาจารย์
กล้วย
เจ็ดห้า
กับปู่เทพนะคะจ้า
สาธุค่ะ
จ้า
สาธุ
คุณป้า
ค่ะขอบคุณแม่
คุณ
จะ
สถาพร
ป้า
ว่ายังไง
ค่ะ
ปล่อยเลขถูกมากี่งวดแล้วครับเนี่ย
อันนี้คือค่ะ
เอาง่ายๆ
ก็ถูกทุกงวดนะคะงวดนี้งวดที่สามสิบสี่ค่ะ
ถูกทุกงวดนะครับ
โอ
งวดที่
้งวด
ห้า
สามสิบสี่
ที่สามสิบสี่
บาทสิบบาทก็ดีใจนะ
โอ
เอ้า
คะ
แปดสอง
นะครับ
้
แปดของเทวดาน้อยเจ็ดสามเจ็ด
ก็ถูกอ่ะ จ้า
งวดที่สามสิบสี่แล้ว
ของ เทพ
อ
จ้างวดนี้งวดืที่
สามสิบสี่
ม
สามสิบ
งวดไม่เคยพลาด
สอง
โอ้
จ้าไม่เคย
สาม
อืม
เลขใต้
พลาด
อืม
เต่าของเต่า
งวดนี้เป็นงวด
สามสี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เทพมา
สามสิบเอ้ย
นี่สามสี่เลย
ลุกเลย
<laughs> สามสี่
เข้าพรรษา
สามสี่สามสี่มาเอง
สามสี่เอาด้วยเอาด้วยสามสี่
เอาด้วยสามสี่อ่า
สาธุ
สามสิบสี่งวดไม่เคย
สาธุ
ตาน้อย
ครับ
ตัดสองตัวด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็เจ็ดห้าเลขปู่เทพย้ำแล้วย้ำอีกอย่าทิ้งห้าบาทสิบบาทก็ลงไป
อืม อย่าทิ้ง ครับ
อันนี้เลขปู่เทพเอาเต่าไปปล่อยแม่
ค่ะ
แม่เป็นคนได้เต่าแล้วให้ปู่เทพไปปล่อยวันเข้าพรรษา
วันที่ปู่เทพมา
จ้ะ
เอา
วันเข้าพรรษาวันนั้น
วันเข้าพรรษาจ้ะวันที่หนึ่งจ้ะ
วันที่หนึ่งครับ
สองสาม
ไปสองสามจ้ะ
ค่ะ
อืม
แค่นี้แหละค่ะเลข
แค่นี้แหละเลขงวดนี้ของป้าถาพรก็ไม่เยอะนะครับ
จ้า
ไม่เยอะ
แค่นี้
อย่างคุณยายมีท่านบอกว่า
ครับ
ยายไม่ให้เยอะตัวให้ตัวเดียวถ้าไม่ถูกก็จะได้ไม่เปลืองเยอะ
ครับ
จ้ะ
งวดนี้ปล่อยแค่นี้แหละ เลขป้าสถาพร แต่วันพระ ไม่ได้มา <laughs>
บอกลูกหลานว่า
อ่ะก็นะอันนั้นแหละค่ะ
ตัวไหนเอ่ย
ตัวนั้นแหละแปด
ลอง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 พูดใหม่
สามแปดสองแปดนั่นแหละ
แปดสองแปด
แปดสองแปดนะคะ
เลขของคุณยายมีตัวเดียวเลย
คุณยายมีจ้าตัวเดียวเลย
ไม่ให้ตัวอื่นกลัว ไม่ต้องไปซื้อตัวอื่นเยอะ
จ้า
ถ้าถูกก็ถูกตัวนี้ไปเลย
คุณ นั่นแหละคุณยายบอกว่าถ้าถูกก็ถูกถ้าไม่ถูกก็เสียเงินน้อยหน่อยถ้าให้ห้าตัวสิบตัวไปก็เยอะถ้าไม่
นะครับ ฟันธง เน้นๆ
อืม
ถูกลูกหลานก็เสียเยอะ
ครับ
คุณยายไม่อยากให้เสียจ้ะ
อืม
เลขอะไรนะ
แปดสองแปด
แปดสองแปด อ่า นี่ครับ ยืนยันจากคุณยายมีนะครับเนาะ
นี่คุณ
จ้า
แปดสองแปด
ยายมี
นี่อีกที
นี่
อืม คุณยายมียายมี
มีหลักฐานนะครับมีหลักฐาน
มีโฉนด
อ่าอ่ะขอบคุณคุณยายมีนะครับเนาะ
แปดสองแปด
จ้า
อืม วันนี้เราได้อยู่กับคุณยายเนาะ
<laughs> คุณยายเขาเป็นคนใจดี
ปกติ จะอยู่ที่ศาลก็มีแต่
อืม
จ้าจ้าสาธุ
ตาเซเนาะเข้าเนาะ ตาเซตาจันวันนี้
ตาเสตาจันคุณยายมีก็อยู่
อยู่เนาะ
จ้ะพอมาอย่างนี้เสร็จท่านก็กลับจ้ะ
อืม อืม
แต่
เจ็ด
เจ็ดสามเจ็ด
อืมเจ็ดสามเจ็ด
สามเจ็ด
จ้ะ
เลขเทวดาน้อย
ยายมีแปดสองแปด
เลขเทวดาน้อยในงวดที่แล้วให้สิบเอ็ดเนาะหนึ่งหนึ่ง
จ้าเขาให้สี่หนึ่งหนึ่งอ่ะ
ค่ะ สี่หนึ่งหนึ่งค่ะ
สี่หนึ่งหนึ่ง
จ้า
อันนี้อาจารย์ที่บอกอย่า
<laughs> ให้สี่หนึ่งหนึ่ง
อืม
ลืม
จ้ะปู่เทพบอกว่าอย่าทิ้งเจ็ดห้า
เจ็ดห้า เทพ
ครับ
จ้ะเจ็ดห้าห้าเจ็ด <laughs> กลับด้วย
วันนี้ปล่อยนอกสถานที่
เห็นที่เต่าสองสาม
ปกติป้าสถาพรนี่จะปล่อยเลขอยู่แต่ตรงที่บ้านตรง
จ้ะ จ้ะที่บ้านที่บ้าน
จอมปลวก
จ้ะจอมปลวก
จอมปลวกเทวดาน้อยเนาะ
จ้ะสวัสดีค่ะ
แต่ว่างวดนี้
อ่า
มาปล่อยที่ทุ่งนาเลยกลางทุ่งนาเลย
ที่ทุ่งนาจ้ะ เพราะที่ตรงนี้เป็นที่ของมรดกคุณพ่อแม่สถาพรเองจ้ะ
ดูอยู่ อ๋อ ที่มรดก
จ้ะที่มรดกของคุณพ่อ
ครับ
อันโน้นเป็นที่บ้านของคุณหมอ
อืม
จ้ะแล้วต่อแต่นี้ไปก็จะทำที่นี่แหละจ้ะ
อืม จะมาอยู่ตรงนี้เลย
จ้ะอยู่ตรงนี้เลยคุณยายคุณยายชอบอยู่เงียบๆไม่ชอบอยู่ผู้คนเยอะแยะคุณยายบอกว่านั่งสมาธิไม่ได้
ครับ อืม
อ๋อ
ครับ
ยายมีอยากอยู่แบบนี้
จ้าจ้าอยากอยู่แบบเงียบๆจ้ะก็
จ้ะ
อืม
เลยรื้อบ้านมาแล้วเดี๋ยวจะทำ
ครับ
บ้านให้คุณยาย
นี่นี่
จ้ะ
ได้ไม้มาแล้ว ไปรื้อตรงที่
ที่บ้านเก่าของของแม่เองจ้ะตรงนู้นที่ตอนนั้นไปเอาได้หกศูนย์
ที่บ้านเก่าตรงนั้น อืม ว่าตรงนั้นมีจอมปลวกด้วยเหรอที่บ้านเก่าตรงนั้น
อ่าก็มีจ้ะแต่แต่ว่าข้างหลังบ้านจะมีผีตกน้ำตายเขาเผาแล้วเขาฝังกระดูกไว้ตรงนั้นเลย
อื
จ้ะ
อืม
ม
มันก็เลยเป็นอาถรรพ์
จ้ะ
เป็นอาถรรพ์
<laughs> ตอนตอนนั้นก็ไปไปเส้นบอกเขาก็ออกหกศูนย์จ้ะสาธุก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงอ่าได้เลขคุณยายไปแล้วก็ให้ถูกให้มีโชคมีลาภได้กินได้ใช้จ้ะขอให้ทุกท่านรวยๆนะคะ
สาธุ
สา ธุ
สาธุ สาธุครับอ่ะขอบ